มี
มีเปิดจะเปิดวันไหนหรืออะไรยังไงไหม
มีแค่แบบ น่าจะเป็นคือผมไม่ลงไปทำเต็มตัวคือผมแบบก็คือแบบแค่อยากเล่นอ่ะเออก็คือจ้างจ้างคน
ใครทำลีเหรอ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หรือใคร
เราออกไปแล้ว
อ๋อ
ก็เป็นแบบผมให้เพื่อนทำไปเลยครับเพราะว่าผมไม่ยุ่งเลย
อืม
เพราะผมเขามีแนวทางของเขาอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากเข้าไปแบบไปแย่งแนวทางเขาอะไรเงี้ย เหมือนเป็นนายทุนให้ลงให้นายเป็นนายทุนอย่างเดียวครับประมาณนั้น ไม่ได้เข้าไปแตะหรือว่าอะไรเลยก็ให้เขาทำไป ต้องรออาจจะเอออาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นแบบ GTA 6อะไรอย่างเงี้ย ถ้า GTA 6มาแล้วว้าวมันก็ไปต่อกันได้ยาวๆรอดู GTA 6เหมือนกัน
อืม เอาจริงเอาจริง มันไม่ได้ว้าวเพราะเกมนะ
อืม
FiveM เนี่ยมันว้าวเพราะ community นะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพวกพี่แบงค์แกทำมาดีด้วยแหละ
สวัสดี ใช่ครับใช่ใช่ community มันใหญ่มากเลยนะใหญ่แบบใหญ่แบบเป็นล้านคนอ่ะผมว่า2 ปีที่แล้วอ่ะปี2
ใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วแม่งเป็นล้านคนอ่ะ เด็กทุกจังหวัดทุกพื้นที่รู้จัก FiveM อ่ะผมว่าไม่ใช่เรื่องโกหกอ่ะมันคือเรื่องจริงอ่ะ
เลยพี่ข้อความหน่อยเลย
สวัสดีเพื่อนลาไปแล้ว
แล้วอย่างเจนี่
ครับ
มาอยู่ไอ้นี่เลยนะครับเดมอนเฮดเลยครับมาช่วยแจ็คเล่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่อยู่กับแจ็คเลยครับ
น่าจะมันจะมีบงบ้านอะไรที่ยังไม่เข้ามาอีกเยอะเลย
ได้ครับได้
แล้วไอ้โลเพร้อยนี่เปิดช่วงไหนฮะ
โอ้ ยาวๆเลยครับมันยังไม่มีกำหนดเลย
เดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวจะไปเล่น
ไม่มีกำหนดเลยครับยาวๆเลย แบบ
ยาว
ทำนานครับเพื่อนผมคือให้ลงไปเลยอะแบบเต็มตัวไปเลย
แล้วไม่เอาลีกับโบ๊ทมาทำอ่ะจบเลยนะแป๊บเดียว
ไม่
วิเดียวเลย
อืม
มีปัญหาเหรอหรือว่าไง
ก็ลีน่าจะไม่ตรงแนวทางมั้งอะไรประมาณนั้น
เก่งเนาะเด็กเป็นเด็กที่เก่ง
ใช่แต่เก่งครับแต่เก่งแต่เก่งยอมรับเลยว่าเก่ง แม่ดึงไปทำช่วยครับปอซีนู่นนี่นั่น
อืมมันก็น่าจะรู้จักกันแหละมั้งคนที่ทำนารา ก็น่าจะรู้จักแจ็คน่าจะรู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ นาราอีกแล้วเหรอ
อุ้ยตอนนี้เขาโหดแล้ว
จำได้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 
ตอนนี้เขาโหดแล้ว
นาราที่แบบ อยู่ในกลุ่มเดฟใช่ไหม DDLP อะไรพวกนั้นใช่ไหม
อืมแล้วก็พี่มอส
อ๋อ
น่าจะรู้จักไหมพี่มอสนพรุต
รู้จักครับรู้จักไอ้ก๊อฟอะไอ้ก๊อฟอะ
ไอ้ก๊อฟก็เนี่ยไอ้ก๊อฟให้ไปดูแลดาวเทาแล้วไง
เอาเหรอแล้วตอนแรกเปิด
ตอนนี้ที่ทำอยู่ดาวเทา
มันเปิดพิกกี้อะไรของมันนะไปแล้วไปไหนแล้ว
ใช่แบบนี้ไม่รู้
ไอ้เซิร์ฟที่มันเปิดแล้วที่มันเอารูปผมไปล้อหลอกอะ
อ๋อไอ้เบคอนก็ยังอยู่ อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ
มึงเป็นเพื่อนกันมึงทีมกัน
โอ้ต้องตีนะไอ้เฮียเนี่ย
อะไรเนี่ยมึงงงงกันมากเลยไอ้บังกับแจ็คเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแบบก็คือ หลังจากวอซีก็แบบมันก็หายไปเลย ก็หายไปอยู่กับ คิงยาวๆเลยใช่ปะตอนนั้นหลังจากวอซีอะหลังจากวอซีจบไปก็อยู่กับคิงยาวๆเลย
ใช่ใช่ ก็ที่เล่าให้ฟังในเดทว่า
อืม
ยังงงอยู่เลยนะว่าเรา นี่กับบังอะ ด่ากันชิบหายเลยนะ
อืม
ยิงเซิร์ฟกัน เละไปหมดเลย
ใช่โอ้ยตอนนั้นผมไลฟ์สดแล้วแบบมาเม้นต์อะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> จำได้โอ้ยตอนนั้นโคตรเกรียนเลยนะพวกเราอ่ะแบบผมแบบ
เกรียนเกรียน
โหเด็กจัดเลย เด็กน้อยหมดเลยตรงนั้นวงการนั้นอะแม่งเราแม่ง โอ้ใส่ถือว่าใส่กัน แบบทุกเช้าทุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันทุกวิถีทางอะเนาะ
อืมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอ่ะยิงกันยิงกันยิงกันแหลกจริงนะ
โหดกว่า FiveM เยอะผมบอกเลยวอซี
โหกับ FiveM เลย FiveM
โหดกว่าเยอะ
ไม่มียิงแล้ว สมัยก่อนอย่างที่ตัวเหี้ยเยอะตัวเหี้ยเยอะเลยอะ
FiveM เบาหน่อย ใช่ครับแต่ก่อนสายดำเยอะจัดสายดำเยอะจัด
ตัวเหี้ยในวงการเยอะเลย ไอ้หลุยเขาเราเล่นมากูแค่อยากจะมาดูธนาคารนะข้างบนอ่ะเขาเล่นกันปะวะ
ไม่รู้อะ เล่นมั้ง
แต่ว่ามันก็อารมณ์เดียวกันเลยนะผมว่าวอซีตอนที่เปิดเซิร์ฟเพลงก็คือแม่งก็ก๊อปแนวกันยับเลยนะ
อืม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 
ใช่ปะอารมณ์เดียวกันแล้วตอนเนี้ย คล้ายๆเลย
<coughs> เคยครับแต่ว่าไม่อยากพูดไง
แต่วอซีมันก๊อปปุ๊บ มันเหมือนอารมณ์เหมือนไม่ได้เป็นอะไรแต่ที่เนี้ยถ้า
เคยเคย
อืม
ใครก๊อปใครหรืออะไรยังไงมันก็จะดราม่านิดนึงถูกไหม
อืมอืมอืมใช่
อืมแต่เป็นวอซี
วอซีแม่งไม่สนไง
มันยิงกันด้วยเออมันก็ไล่ยิงกัน
คือแม่ง ใช่ก๊อปเสร็จแม่งยิงต่อเลย ID เป็นล้านอะ ID 10 ล้านอย่างเงี้ยแม่งฝัด ID กันอย่างเงี้ย
แต่ก็น่าจะรู้แหละไอ้บางมันเก่งอะเนาะมันฉลาดอะความคิดอะมันก็เลยให้มันไปทำอยู่ดาวเทา
อืม ใช่ โอ้ยให้มันหาตังค์หน่อยใช่มันชอบขี้เกียจไอ้เหี้ยเนี่ย ติดขี้เกียจถ้ามันไม่ขี้เกียจมันรวยไปแล้วผมว่า
อืม
อันนี้จริงนะผมบอกเลยมันฉลาดนะถ้ามันไม่ขี้เกียจมันรวยไปแล้ว
ใช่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  อยากลงไปเล่นมั้งแจ็คบอกแล้วกันเดี๋ยวเอาเวลิสให้เผื่อเดินเข้าไปหาบัง
ได้ครับได้ได้ได้ ได้ครับ ติดหญิงมันชอบติดหญิงไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่คิวเยอะกว่าข้างบนงงเหมือนกัน
ใช่เหรอ
โคตรงงเลยตอนเนี้ย900คิว400งงเลยว่าทำไมข้างบน
โอ้โห
ทำไมสตาร์คิวน้อยกว่าวะไอเวนหรือว่าเด็กกินเกียนมันอยู่ข้างล่างมันชอบอย่างนั้นมาว่าข้างบนมัน20บวกไง
อ๋อข้างล่างคือแบบอิสระประมาณ15ขึ้นไปหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ไม่มีเรือนเลยผมไปมา สังคมดี
<laughs> โอ้โหขนาดบอกไม่มีเรือนปุ๊บเมื่อกี้กูเห็นเพื่อนมึงขำโอ้โหไม่มีเรือน
<laughs>
ไอ้เหี้ยใครขำมากูอยากรู้ไอ้เมื่อกี้เนี้ย
พี่ซี
ไม่มีเรือนอ่ะ
ไม่คิดนะไม่คิดเหมือนกันนะว่าอยู่ดีเอ้ยเราจะไม่ได้เจอกันแบบอีกทีหนึ่งก็คือ FiveM แล้วก็มาแบบเอ้ยไอ้เหี้ยความรู้สึก WarZ ไม่หายไปแล้วอะ แบบที่เคยโกรธหรือว่าเกลียดกันหรือว่า
อืม
หมันกันอะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนตอนนั้นแล้วมันก็เด็กอะตอนนั้นไม่ก็เด็กอะทำเหี้ยอะไรพิเรนพิเรนกัน
นายก็ตัวเหี้ยเหมือนกันนะใน WarZ อ่ะ
อย่าไปพูดดิอย่าไปพูดดิอย่าไปพูดดิให้คนรู้แค่เปลือกพอ โหรู้ลึกเดี๋ยวโดนใส่อีก รู้แค่เปลือกนี่ก็จะโดนด่าโดนโหยับแล้วช่วงนั้น แต่ตอนนั้นมัน
ตัวเหี้ยวงการ WarZ
แต่ตอนนั้นไม่มีโซเชียลหนักไงมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่
อยู่แค่วงเรา
เอาง่ายๆรู้มือนะตั้ม อยู่นี่นะ สมัยก่อนเรา ตอนที่จะจ้างมารี ชั่วโมงเท่าไหร่วะสมัยก่อนอะผมจ้างทันชั่วโมง 150ผมจ้างตั้งแต่ชั่วโมงแบบ150
ครับ อุ้ยเป็นหมื่น
300แบบคนดูหลักสิบอะเออ
ใช่เหรอ ของผมเป็นหมื่นแล้วราคาแบบเอ้ยเกือบเป็นพันเอ้ย5,000หรือว่าหมื่นหนึ่งนี่แหละชั่วโมงเนี่ย5,000ถึงหมื่นไม่รู้ว่าเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนานมากเลยแต่มารีไม่ได้ตอบมั้งช่วงนั้น โอ้ยตอนนั้นผมเป็นโจทย์ปุ๊บไม่มีใครเอาเลยพวกแบบ YouTube ไอสาย YouTube อ่ะ มีแค่เกอร์ โดนัท
เกอร์ ไอโดนัทไปไหนแล้วไม่รู้โดนัทอีกอ่ะ
เออ สงสารน้องอยู่
มันมาทำ GTA เหมือนกันนะ
ไม่ชวนมาแบบมาเล่นอะไรเงี้ย
คงไม่อยากเล่นแล้วมั้ง
มัน YouTube อะไรของมันต่อเห็นใจน้องอยู่น้องมันน่าจะหายไปเลยจาก YouTube ไม่เจอมันเลยผมหายไปเลย
อันนี้เขาไม่มีใครเล่นกันจริงๆไงนะหลุยโอ้โหเขาก็ได้ชิวๆอ่ะดิ
ใช่ให้เขามาแรง
แต่จริงๆโดนัทแม่งเหมาะกับเซิร์ฟ64บิตนะ
อืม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 เอาจริงพวกผมเข้าวงการไฟ
โดนัทอะ
FiveM กันมาก่อนนะแต่ว่าสมองไม่ถึงเรื่องไอ้นี่เฉยไม่ได้คิดว่าจะมี roleplay แบบจนทุกวันเนี่ยเข้ามาตั้งแต่32สล็อตอะ
เออ ใช่ใช่คืออยู่มานานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเอ้ยเอ้ยมันจะไปยังไงเดี๋ยวว่ามันเป็น
เข้ามัน ใช่
open world อะ
อืม
ยังครับฟังอยู่ฟังอยู่ ผมกำลังฟังอยู่
32สล็อตแม่งต้องเปิดหลายๆเซิร์ฟอะเนาะ
อืมใช่ใช่มาสี่เซิร์ฟมั่งที่64บิตเปิดตอนนั้นอะแม่งโอ้โหเด็กแม่ง donate กันพังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แม่งเล่นกันเป็นล้านอะ แม่งยอดเติมมันโห
แต่สมัยนี้ก็น่าจะเยอะกว่าอยู่ดี
อืมสมัยนี้ก็เยอะกว่าอยู่ดีเพราะวงการใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่
ตอนนั้นแบบผมโดน anti จากฝั่งคิงไปแบบโอ้โห
หนักเอาจริงๆถ้าใหญ่ๆจริงๆใน
ฝั่ง โอ้โห
WarZ ก็มีแต่พวกแจ็คไอ้บางถูกปะอยู่กับไอ้บางอยู่ด้วยกันมีผมอ่ะก็แค่นั้นแหละจริงๆก็ยิงกันยิงกันที่เป็นช่องคนนี้ใช่
อ่ะ อืมมีแค่สองกลุ่มใหญ่ๆนะมีแค่สองกลุ่มใหญ่ๆ ที่แบบมีเซียนๆอยู่ในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยเลยนะ
อืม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 
พวก dev อะ พวกตัวเดียวจบอะครบในคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
ผมดีมีพวกทำไอ้พวกโมเดลพวก UI ช่วยนิดนึงไง
อืม
ทำไม่ได้พูดหน้ามาผมก็แย่เหมือนกันนะตอนนั้นท่านแน่อะไม่ขึ้น500คนแน่นอนอะ ช่วงสุดท้ายแล้วด้วยตอนนั้น
ฮัลโหลว่าไง เอาดีๆเล่นเหรอเล่นกับใคร โอ้โหไม่บอกก่อนวะ แต่เอาจริงๆที่ผมไปเอา WarZ กลับมาผมว่า มันไม่ควรตายเฉยๆนะไม่ได้หวังเรื่องคนเล่นหรืออะไรเลย
อืม
หวังไหมมันก็หวังอะไรแต่ว่าความหลักๆคือมันได้ถ่ายคลิปไงมันได้ถ่ายคลิปเพื่อนๆเราได้
อารมณ์แบบ
stream ไง
เออมันเหมือน signature ไปของที่เราจากมาอารมณ์แบบมันเหมือนลายเซ็นเราไปแล้วว่าเรามาจากไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
จริงนะอันนี้ผมคิดอย่างนี้นะสำหรับที่เรา
ก็ ผมจะไปซื้อใช่ป่ะผมตอนผมจะเอาปุ๊บ
ที่ผมเห็นคิงไปซื้อมา อืม
ตอนบอกก่อนเลยว่ามันจะดีเหรอเกมเก่านะมัน รายได้มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าสมัยก่อนหรือว่าเท่า FiveM นะแต่ว่าด้วยความอ่ะเพื่อนเราเปื่อยทุกคนเปื่อยมันก็ยัง
อืมอืม อืมอืมเอ้ยอย่างน้อยก็มีลายเล่นเนาะ
แบบ อืม
เอ้าใคร
อะ
ไอ้หลุยข้ามมาดิข้ามมาดิ
เนี่ย ใครเนี่ย
ตามจอดรถดิ
ตามค่าเลยค่าผมเลย
ขึ้นมาเร็วจอดไปเลย เอาง่ายๆแต่เคยดูคลิปไอ้นี่อยู่อะ
พอดีเลย
คลิปอะไรวะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในไหนวะที่เล่นไก่เกอร์อะที่เล่นไก่เกอร์อะ
ใน อ๋อยังอยู่นะคลิปมันยังอยู่นะหาอยู่นะผมเล่นไม่เป็นด้วยผมบอกเลยผมเล่นไม่เป็นด้วยผมเล่นไปงั้นอะเล่นไปวันๆอะ
<laughs> แต่เอาง่ายๆถ้ามันมีไอ้ WarZ ใช่ป่ะมันจะได้เด็กมันจะได้ปลดปล่อยกันอ่ะสมมติตะก็คืออีแมมอีแมมอีแมมถ้าแจ็คก็น่าจะเป็นไอ้ท็อปไอ้เหี้ยท็อปไอ้ตัดท็อป
อืม คือ เออใช่ใช่ ไอ้เหี้ยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเตี๋ยวไม่ได้ไอ้เหี้ยเตี๋ยวไอ้เหี้ยน้ำตกมาให้นี่ดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเตี๋ยว
มีแน่
มึงไปไหนไอ้เหี้ยเตี๋ยว
มีแน่นอน แล้วมีแน่นอน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเตี๋ยวไม่กูตบดิ
ฮัลโหลใครซ่าปะ
แบบเต็มบบ
อะไรเนาะ โอ้ยผมบอกการันตีอยู่แล้วมีคนเล่นอยู่แล้วบายวอซีไม่ต้องนี่เลย
ทำใหม่มันก็ทำใหม่หมดเลยนะทำใหม่หมดเลยนะคือทำแบบใหม่หมดเลยอ่ะใหม่หมดเลย
เอาเหรอ ทำดีๆเลยนะรอบนี้ใช่ไหม
ใช่ทำเอาระบบฟาร์มของ
โอเค
FiveM เข้าไปเสริมด้วย
เฮ้ย
เยอะเลยแบบเยอะเลยแหละว่ามันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็โปรด้วยแหละ
ก็อันนี้ไงเติม100
อืม เราสมมติถ้าเราอยากเปิดบอกได้นะเอาตัวลิขสิทธิ์ไปทำแล้วก็คุยเรื่องเปอร์เซ็นต์กันเพราะสัญญาผมมันเอามา4
เฮ้ยเอาดีๆใช่เหรอ
ปีไง จริง
เฮ้ยเดี๋ยวคิงเปิดก่อนเลย เอาคิงเอาคิงเซิร์ฟเดียวก่อนเอาเดี๋ยวเอาเซิร์ฟเดียวก่อน
กูเบื่อพวกรุ่นใหญ่มันนี่กันวะเฮ้ย
วงการ WarZ เขาคงไม่เคยเห็นเราแบบ
4 ปีอะ
เวลาวงการ WarZ มันคุยกันมันไม่ได้คุยแบบคุยยากนะคือมันคุยแบบเอ้ยมึงจะเอากันไปดิแค่นี้เลยนะ
เออมันอย่างนั้นนะ
มันไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นอะ
ฮันแน่
แต่ว่าตอนที่เกลียดกันอะ ก็ห่วงจัดอะกูบอกเลย
เคยยิงเธอไปตั้มด้วยนี่แจ็คกันใช่ปะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไอ้เหี้ยตั้มอะมันเอาพวกมาเม้นด่าผม
ไอ้ตั้มร้องด้วยนี่
อะไรอะไรก็ ซ่าดิ
มึงโดนสั่งมาไอ้เหี้ย
เบบี้เบบี้ซี พี่ตามคิดถึงเบบี้ซีจังเลยพี่ชาย
ตั้มอยู่กับแจ็คอะไร
ได้แล้ว
เลิกใครเหลือ
เอาไอ้เหี้ยผิดทางไอ้สัตว์
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่
อ้าว
อันนี้ฮิโรชินี่หว่า หอนั้นกากินังวะเอาไม่ใช่นี่หว่า
ว่าใครจะเล่นไม้กันเล่น
ทำดีๆ
อ่ะ
เฟี้ยวเลย
หนึ่งล้านเอาปะ1 ล้านเอาปะกูเอา
เต็มเลยยึด 40
เอ้ ยขอก้อนหน่อยขอก้อนหน่อยตั้มพี่ขอก้อนหน่อย
เลข
ไอ้982 982ขอก้อนขอยาหน่อยน้อง
มึงเปิดกระเป๋าได้หลายตั้มตาย
982
มีแค่นี้
โอ้ยเอามาอีกเอามาอีก
มีแค่นี้
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
982 ยา982ครับ
ขาดเท่าไหร่ครับ
ขัดเยอะอะแบบลืมอะ เอามา20ก็ได้